เรายิงไอ้บึกกันครับผม โดยทีมงาน รุมยิงมันครับ เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วรอบสองรอบแล้ว แต่ยังไม่ได้ยิง ขอให้ติดตามผลงานกันต่อไปครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ขึ้นใหญ่อยู่ ไปแล้วครับ
ก็สวยเลย
ปล่อยแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับพูไปเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ โดนครับ โดนแล้วครับผม ล่องมาแล้วล่องมาแล้ว
100 กว่าโลจะขึ้นง่ายๆได้ไง
ย้อนย้อน ย้อนเหรอ ย้อนเหรอ
เอาเรือลำใหญ่จูงเรือลำเล็กจูง
เอาสักขาด เห็นของผมป่ะ
เรือลำใหญ่จูงไปดิ
เฮ้ยหางไม่ต้องผูกหรอก
หางไม่ต้องผูกหรอกไม่น้าไก่มาหางนี่มานี่อีกที
โอ้มันจะลากไปยากนะใส่เรือ
เดี๋ยวเราใส่เรือเลย ลากเรือขึ้นมาเลยดิ งั้นก็ใส่เรือแล้วพายข้ามไปคน
ไอ้ตัวกับตัวไอ้เชือกขอเท้าเลยนะมันมั่วกันอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรของขาวอ่ะของสีขาวของผมอ่ะ
ก็เนี่ยคือ
รวบใส่เรือก่อนก็ได้
เสร็จเรียบร้อยไป
สีขาว
ระวังระวัง
ขันไปเจอแล้วสีขาว
ไป
ลูกดอกที่ตีน
ลูกดอกลูกดอกใครอ่ะ
ลูกดอกใครอ่ะ
ลูกดอกคาตัวป่ะ
ไม่คาน่ะ
ลูกดอก
ของน้าขวัญเก็บไปด้วยของน้าขวัญของนี่
ลูกล่างลูกล่างลูกล่างเดี๋ยวนะ
ของพี่นี่
โอ้ยพันตีนเดี๋ยว
เหยียบเอ็น เหยียบเอ็นอะไรพันขาว
ใส่ลำไหน
เนี่ยลำเขียว
ไปแล้วครับ
ตัวที่สี่ครับขึ้นแล้วครับ ตัวที่สี่
ตัวที่สี่
ดันเรือไหนนะ
ระวังระวังลูกดอกทะลุนะ
จมนะท่าเนี่ยขออีกฝั่งนึงได้ไหม
ระวังลูกดอก
ลูกดอกทะลุเรือ
โอ้พี่ขวัญนี่สุดจัดเลยใส่แว่นสองชั้นเลย
ถ่ายชื่อซุ้ม เอาแต่พอชื่อซุ้ม เอาแต่พอชื่อ
ซุ้มรุมยิงมันครับเอาอีกแล้ว ตัวที่สี่ครับผม ไปแล้วครับผม
อันนี้เรือใครเนี่ยไอ้น้าเปา
เรือเจ้าของไข่ไปคืนลงไข่
นี่ครับ ผลงานตัวที่สี่ของซุ้มรุมยิงมันครับผม
ตอนนี้
เสื้อไปไหนอะ
ผมเหลือ
ยังไม่ได้ซักเลย เดี๋ยวผมไปเอาเสื้อที่รถก่อนดีกว่า
ไม่ให้ใส่ไม่ใส่เสื้อไม่ใส่ ระหว่างรอระหว่างรอ เขาไม่มีปืนอ่ะ
เอาเข่าดันไว้ไปเลยพี่ จำไม่ได้
ใส่หมวกครับ เอาดอกบัวเราให้ด้วย
ขายแล้วขายแล้ว
แผลหลัง
เฮ้ยดัดได้ไหมมาคุยหน่อย
ยิงปืนน้าทูนดีกว่า
ไก่ลงนี่มันลงเข้านี่หรือว่าเขียงไม่มี
เข้านี่
ครับ
ล้างหน่อยล้างหน่อยข้างให้พี่พี่เหรอ
ความขึ้นอย่างนี้
มันขึ้นอย่างนี้มันขึ้นอย่างนี้
เร็วกลับบ้าน
บรรยากาศครับบรรยากาศ
ครับผม
ใหญ่มากเลยตรงนี้
หนึ่งสอง
เฮ้ยพี่โชคกล้องพี่โชคก็กล้องพี่โชคสวยอยู่ มาใหม่มา
ตัวใหญ่มาก
ให้พี่ขวัญก่อนให้พี่ขวัญ
ใครมีเสื้อไหม
ต่อคิว
นี่เสื้อนี่ เอาเสื้อสีอะไร จะเสื้อแห้งเสื้อเปียกแค่นั้นน่ะ คือมีไม่ยากหรอกเสื้อแห้งเสื้อเปียก
ขอให้บอกไกลเลย
เดี๋ยวจับตรงๆนะ
โอ้ยดูตัวใหญ่กว่าพี่ไก่ดูปลาเป็นร้อยเลยวะ
หนึ่งสองสาม
กล้องใหญ่ไงกล้องใหญ่เสด็จเลยไง
ดูปลาเป็นร้อยเลย
ต้องดูเหลี่ยมถ่ายด้วย
พี่ไก่ผมขอคู่กับใหม่รูปหนึ่ง
นี่ครับมือปืนมือปืน
หนึ่งคน
นั่นครับมือซ้
ตัวที่คนหาไม่เจอว่ะ
ำหลายคน
อีกคนอยู่ไหนไม่รู้ตอน
อ๋อกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ยิงกันสามคน
เราตาล้างไงมีแรงว่าเราอ่ะ
ปลาใหญ่กับผู้หญิง
การถ่ายรูป
ผมวางเลยนะ
อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
โอเคโอเคได้แล้ว
อ้าวใครเหยียบขึ้นมา
วิวแบบไอ้
ครับมือปืน
ไม่ได้นิกไปไหน
มือปืนคนแรกครับ
สะพานวัด
เอาให้จอยถ่ายรูปหนึ่ง
นอนอีกอะ เปอะเปอะเปอะ
ไม่เป็นไรแหมทุ่มเท
เอ้
บังหัวไว้
ดำเดี๋ยวให้ถ่ายนี่ตองให้ดำถ่าย ตอง
บังมา
ทำไมปืนยาวจังน่ะ
ไปลาก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
ไอ้ที่ถามเห็นผมหรือเปล่า
ทีละกล้อง
เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องใหม่ดีกว่า ดูดีกว่าว่ะสีตัดเสื้อตัดสี
เฮ้ยปืนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัดสี
ชกยอลงชกยอลงข้างเตา จะได้เห็นหน้าชัด
ดำเอากล้องนี้ถ่ายด้วยดิ
ใจเย็นทีละกล้องดิ
ไม่ใช่มันจะได้ครบ
เมื่อกี้ไม่ได้มองกล้องเลยนะไม่รู้กล้องไหนมั่ง
จะได้ครบครบทุกคน
อ้าวขึ้นพอดี
ถ่ายหัวเงาะไปเลย
เห็นหมดปะเนี่ย
กล้องนี่กว้าง360องศา
ไม่หมดถ่ายพาโนรามาลากยาวเลย
ลากยาวแม่เลยอะ
นี่มึงกด3 วันแล้วดำ
น้ำเหงือกแห้ง
ไม่ได้เลย
นะ
ผมไม่ได้
ว่าไม่ได้ถ่ายแล้ววันนี้
พี่ให้เมื่อกี้เนี่ยมันได้แล้ว
ได้ว่ะ
น้ำเหงือกแห้งนะ
ถ่ายยิ้มรอดิ
ถ่ายแล้ว
แล้วเปล่ามันยังไม่ถ่ายเลยเมื่อกี้มันยังเล็งอยู่เลย
ไม่เป็นไรถ่ายเยอะแล้ว
บอลผมต้องปืนหลบกับปืนบางปลาเลย
โอ้ใหญ่ขนาดนี้ใช่เหรอ ปืนไม่ใหญ่
ผมไม่เห็นปลาเลย
จ้อยมาจะไปไหน
ยังไม่ถ่ายไอ้ดำยังไม่ถ่ายเลย
เอาหลายลูกแล้ว
ถ่ายหลายลูกแล้ว
เอามา
ถ่ายรูปรวม
ซุ้มรุมยิงมัน <laughs> ตัวที่4ครับของทริปนี้
เต็มพอเต็มเลย